สวัสดีค่ะวันนี้ก็หนาวนะ เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าเป็นสีเกล็ดมังกรเนาะ อันนี้ทางทิศตะวันตก อันนี้ภูผาแอกของเฮานะคะกำลังสิพากันกลับบ้าน วิ อันนี้สิเป็นทางทิศตะวันออกภูกะโลนนะคะ มันสิเป็นเกล็ด เกล็ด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  ค่ะนี่ ตรงนี้ฟ้าสีสวย มาถาหนาวแล้วมันสิเกิดเมฆแบบนี้นะคะ เกิดสะเก็ดเมฆนี่อากาศหนาวบ้านของสิ สิมาทำนองแบบนี้ สะเก็ดเมฆ ค่ะ ใบยางเริ่มเขียวแล้วนะ ถ้าใบยางเขียวกว่านี้ก็กรีดได้ แต่ว่ามัน บางคนเขาก็บ่พักนะคะกรีดได้ตลอดปีเลยนะ เนี่ยยางประบุมบ่อยแก่แล้ว เร็วๆบิ๊กเร็วๆ หนาวมานี่หนาว ลมแรงด้วย อันนี้สิเป็นทางนาหลวงของเฮาเนาะค่ะ หนาว ครึ้ม อันนี้ตอนนี้เวลาห้าโมงแลง ได้มาโกสุ โอ้ อันนี้ต้นติดเถียงเขานะ หรือต้นติดกดกระปุ่มเขาบ่รู้จักประมาณนั้น เอาขึ้น เอาขึ้น เอา ไปแล้วบิ๊กวิ่งนำหน้าเลย ค่ะ ลีลาอยากลงขึ้นองค์อยากวิ่ง ห่วงทางรถห่วงทางวิ่งไปวิ่งเลย ไป ไปหนาว ทางนี่กะ รถใครวะ <laughs>